ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 25 ตุลาคม 2564 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในศีลและนิเทศ เป็นเรื่องของการบริโภคปัจจัยสี่ของพระขีณาสพ คือหมู่พระอรหันต์ทั้งหลาย ถือว่าเป็นสามิบริโภค อันเป็นการบริโภคโดยความเป็นเจ้าของ ส่วนทายัชชาบริโภคนั้น ก็เป็นไปสำหรับหมู่พระเสกขบุคคลทั้ง7จำพวกค่ะ พระสาวกผู้มีปัญญาอันประเสริฐ ได้สดับธรรมอันพระสุคตเจ้าทรงแสดงแล้ว พึงพิจารณาก่อนจึงเสพ บิณฑบาตวิหารที่นอนที่นั่ง และน้ำสำหรับซักล้างธุลีจับผ้าสังฆาติค่ะ รวมทั้งการพิจารณาเหล่านี้เพื่อละคลายตัณหาสำหรับบุคคลแต่ละบุคคลนั้นมีความติดข้องที่แตกต่างกันออกไป บางท่านก็ติดข้องในบิณฑบาต บางท่านก็ติดข้องในจีวรที่นอนที่นั่ง เมื่อมีการพิจารณาอย่างสม่ำเสมอ ก็เป็นการถ่ายถอนอกุศลทั้งปวง เช่นในเรื่องของอาหารนั้น พิจารณาโดยความเป็นเนื้อแห่งบุตร ก็จะทำให้คลายตัณหาในการเสพ และเป็นประดุจเพื่อการหยอดเพลาเกวียน เพื่อให้เป็นไปได้ในการประพฤติพรหมจรรย์ค่ะ ส่วนในการพิจารณาโดยความเป็นธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิด ซึ่งการเป็นไปตามปัจจัยนั้น ตัวปัจจัยเองก็ไม่เที่ยง แล้วสิ่งที่กำลังหมุนไปไม่ว่าจะเป็นจีวร เสนาสนะ บิณฑบาต คิลานะปัจจัยเภสัชบริขารทั้งหลาย จะเที่ยงแต่ที่ไหน รวมทั้งผู้บริโภคเหล่านั้น ก็เป็นแต่เพียงธาตุตามธรรมชาติ ครั้นเข้ามาถูกกับกายอันเน่าอยู่เป็นนิจ ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกันค่ะ อันหนึ่ง ในความเป็นผู้กระทำปัจจยสันนิสิตศีลนี้ให้บริสุทธิ์ นักศึกษาพึงเล่าเรื่องสามเณรสังฆรักขิต ผู้หลานประกอบด้วย จริงอยู่สามเณรนั้นพิจารณาโดยชอบแล้วจึงบริโภค สมดังประพันธ์ที่สามเณรนั้นกล่าวไว้ว่า พระอุปัชฌายะได้สอนข้าพเจ้าซึ่งกำลังฉันข้าวสาลี เย็นสนิทว่าพ่อสามเณรเจ้าจงอย่าเป็นคนไม่สำรวมเผาลิ้นตัวเองเสียนะข้าพเจ้าได้ฟังคำสอนของพระอุปัชฌายะแล้วก็ได้ความสังเวชในขณะนั้นนั่งอยู่ที่อาสนะเดียวได้บรรลุพระอรหันต์แล้วข้าพเจ้านั้นเป็นผู้มีความดำริเต็มบริบูรณ์เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญเป็นผู้มีอาสวะทั้งปวงหมดสิ้นแล้วบัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีกแล้วเพราะเหตุนั้นกุลบุตรแม้อื่นปรารถนาความสิ้นไปแห่งทุกข์พึงพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงเสพปัจจัยทั้งหลายเถิดค่ะท่านสามเณรนั้นมีปัญญาในเรื่องของการพิจารณา ในการเสพปัจจัยเหล่านี้และในที่นี้แค่กำลังฉันบิณฑบาตอยู่นั้นท่านก็สามารถน้อมพิจารณาในเรื่องของนามรูปมีปัจจัยอะไรบ้างและที่สุดนั้นก็พิจารณาด้วยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจนเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเป็นไปเพื่อนิพพิทาวิราคะและนิโรธาในที่สุดค่ะจึงสามารถจะเป็นผู้เข้าถึงความเป็นพระอริยะจากพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีและเข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ในบัลลังก์นั้น เราทั้งหลายคงเห็นคุณค่าของการพิจารณาด้วยปัญญาในเรื่องของปัจจัยสี่แล้วนะคะว่ามีแบบอย่างอันประเสริฐให้รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นไปเพื่อการพิจารณาปัจจัยใดจะเป็นอาหารบิณฑบาตหรือเสนาสนะ หรือคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารทั้งหลายหากผู้เสพนั้นมีความสำรวมระวังและมีปัญญาพิจารณาและรักศีลยิ่งกว่าชีวิตเช่นพระสารีบุตรที่เราได้ศึกษากันไปแล้วนะคะเราก็จะเห็นว่าบุคคลทั้งหลายเหล่านี้ผู้มีปัญญากล้าจะรักศีลเพราะเป็นปัจจัยแห่งกุศลธรรมที่เป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดในการเข้าถึงสมถะ เมื่อมีสมถะที่มีกำลังกล้าออกจากสมถะเจริญวิปัสสนาตามแนวทางที่พระบรมศาสดาทรงตรัสไว้ดีแล้วก็จะเป็นปัจจัยเพื่อการแทงตลอดดับวัฏทุกข์ได้โดยสิ้นเชิงค่ะ ศีลสี่อย่างโดยแยกเป็นปาติโมกขสังวรศีลเป็นต้นยุติด้วยประการฉเน อธิบายศีล5อย่างหมวดที่1ข้อ20ปัญจกะที่1ของส่วนที่จัดเป็นศีล5อย่างนักศึกษาพึงทราบอรรถาธิบาย โดยแยกเป็นอนุปสัมปันนศีลเป็นต้นดังต่อไปนี้ก็แหละพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรกล่าวไว้ในคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคดังนี้ปริยันตปาริสุทธิศีลเป็นอย่างไรศีลของอนุปสัมบันทั้งหลายผู้มีสิกขาบทเป็นที่สุดนี้จัดเป็นปริยันตปาริสุทธิศีลอปริยันตปาริสุทธิศีลเป็นอย่างไรศีลของอุปสัมบันทั้งหลายผู้มีสิกขาไม่มีที่สุดนี้จัดเป็นอปริยันตปาริสุทธิศีล ปริปุณณปาริสุทธิศีลเป็นอย่างไรศีลของกัลยาณปุถุชนทั้งหลายผู้ประกอบในกุศลธรรมผู้กระทำให้บริบูรณ์ในธรรมะอันจรดแดนแห่งพระเสกขะผู้ไม่อาลัยในร่างกายและชีวิตผู้มีชีวิตอันสละแล้วนี้จัดเป็นปริปุณณปาริสุทธิศีล อัปปรามัตถปาริสุทธิศีลเป็นอย่างไรศีลของพระเสกขะบุคคลทั้งหลาย7จำพวกนี้จัดเป็นอปรามัตถปาริสุทธิศีลปฏิปัสสัทธิปาริสุทธิศีลเป็นอย่างไรศีลของพระขีณาสพทั้งหลายผู้เป็นสาวกของพระตถาคตเจ้าศีลของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายศีลของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายนี้จัดเป็นปฏิปัสสัทธิปาริสุทธิศีลในบรรดาศีลเหล่านั้นศีลของอนุปสัมบันทั้งหลายพึงทราบว่าเป็นปริยันตปาริสุทธิศีลเพราะเป็นศีลที่มีที่สุดด้วยอำนาจแห่งการนับศีลของอุปสัมบันทั้งหลายถึงแม้จะมีที่สุดด้วยสามารถแห่งการนับอย่างนี้ว่า สังวรวินัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศไว้แล้วเหล่านี้คือ 9,000 โกฏสิกขาบท 80 ร้อยโกฏสิกขาบท 50 แสนสิกขาบทและอื่นๆอีก36 สิกขาบท ในวงเล็บรวมเป็น 17,000 โกฏ5,000,036 สิกขาบท สิกขาทั้งหลายในวินัยปิฎกทรงแสดงไว้ด้วยมุขคือปยานดังนี้ก็ตามพึงทราบว่าคงเป็นอปริยันตปาริสุทธิศีลเพราะหมายเอาภาวะสมาทานโดยไม่มีส่วนเหลือและภาวะที่ไม่แสดงที่สุดได้ด้วยอำนาจลาภยศญาติองค์อวัยวะและชีวิตเหมือนศีลของพระอัมพคาทกะมหาติสสะเถระผู้อยู่ในจิรคุมภาวิหาร เรื่องพระอัมพคาทกะมหาติสสะเถระจริงอย่างนั้นท่านพระมหาเถระนั้นไม่ละสัปปุริสานุสติข้อนี้คือ นรชนพึงยอมสละทรัพย์เพราะเหตุแห่งองค์อวัยวะอันประเสริฐเมื่อจะรักษาไว้ซึ่งชีวิตก็พึงยอมเสียสละองค์อวัยวะเมื่อระลึกถึงธรรมะก็พึงยอมเสียสละทรัพย์องค์อวัยวะและชีวิตแม้หมดทุกอย่างผู้ปรารถนาใหญ่เห็นปานนี้ท่านจึงสามารถยอมเสียสละแม้ชีวิตเพื่อรักษาไว้ซึ่งธรรมะนะคะเราฟังไว้เพื่อความนอบน้อมแม้หากยังทำไม่ได้ค่ะแต่ไม่ใช่ปฏิเสธว่าไม่มีเพราะมีแบบอย่างให้เห็นอยู่ดังท่านพระมหาเถระนี้แม้เมื่อความสงสัยในชีวิตมีอยู่ท่านก็ไม่ยอมล่วงละเมิดสิกขาบทอาศัยอปริยันตปาริสุทธิศีลนั้นแหละได้บรรลุพระอรหันต์ทั้งที่อยู่บนหลังอุบาสกนั้นเทียวสมดังที่ท่านพระมหาเถระนั้นกล่าวนิพนธ์คาถาไว้ว่าอุบาสกนี้มิใช่บิดามิใช่มารดามิใช่ญาติทั้งมิใช่เผ่าพันธุ์ของเธอเขากระทำกิจเช่นนั้นให้แก่เธอก็เพราะเหตุแห่งเธอเป็นผู้มีศีลท่านทำความสังเวชให้เกิดขึ้นแล้วพิจารณาสังขารทั้งหลายโดยแยบคายได้บรรลุพระอรหันต์ทั้งที่อยู่บนหลังของอุบาสกนั้น เพราะเหตุแห่งความเป็นผู้รักศีลยิ่งกว่าชีวิตและเมื่อพิจารณาความเกี่ยวข้องระหว่างบุคคลอื่นกับตัวท่านนั้นท่านก็เห็นคุณค่าว่าการที่บุคคลอื่นได้ดูแลท่านปรนนิบัติท่านก็ด้วยเหตุแห่งศีลที่ท่านมีอยู่เมื่อระลึกเช่นนี้เหตุแห่งความเดือดร้อนใจก็ไม่เกิดขึ้นนำมาซึ่งปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิและที่สุดก็ก้าวไปสู่ยถาภูตญาณทัศนะเจริญวิปัสสนาที่มีกำลังกล้าให้เกิดขึ้นก้าวไปสู่นิพพิทา จากนิพพิทาก็ก้าวไปสู่วิราคะ และที่สุดเข้าถึงความหลุดพ้น คือวิมุตติ และต่อจากนั้นก็พิจารณาเข้าถึงวิมุตติญาณทัศนะ ที่สุดก็คืออนุปาทาปรินิพพาน โดยที่ท่านนั้นไม่ยอมล่วงละเมิดสิกขาบท อาศัยอปริยันตปาริสุทธิศีลนั้นแหละ จึงได้บรรลุพระอรหันต์ค่ะ ค่ะ ศีลของกัลยาณปุถุชนทั้งหลาย แม้ปราศจากมลทิน เพียงชั่วจิตตุบาทหนึ่ง ก็สำเร็จเป็นปทัฏฐาน แก่พระอรหันต์ได้เหมือนกัน เพราะเป็นศีลที่บริสุทธิ์ยิ่ง นับแต่อุปสมบทมา เหมือนชาติมณีที่นายช่างเจียระไนดีแล้ว และเหมือนทองคำที่นายช่างทำบริกรรมดีแล้ว เพราะเหตุนั้นจึงเรียกได้ว่าเป็นปริปุณณปาริสุทธิศีล เหมือนศีลของพระมหาสังฆรักขิตเถระ และพระสังฆรักขิตเถระผู้เป็นหลาน เรื่องของพระมหาสังฆรักขิตเถระ ได้ยินว่าภิกษุสงฆ์ได้เรียนถามถึงการบรรลุโลกุตตรธรรมกับพระมหาสังฆรักขิตเถระ ผู้มีพรรษาเกิน60 ปีแล้ว ซึ่งนอนอยู่บนเตียงที่จะถึงแก่มรณภาพ พระเถระตอบว่าโลกุตตรธรรมของฉันไม่มี ลำดับนั้นภิกษุหนุ่มอุปถากของท่านกราบเรียนว่าท่านขอรับพวกมนุษย์ตั้ง12 โยชน์โดยรอบประชุมกันด้วยสำคัญว่าท่านจะปรินิพพาน ความเดือดร้อนใจจักมีแก่มหาชน เพราะท่านถึงแก่มรณภาพเป็นปุถุชน พระเถระพูดว่า เธอฉันไม่เริ่มทำวิปัสสนา ด้วยคิดว่าจักรอพบพระผู้มีพระภาคเมตไตรยะ ถ้าเช่นนี้ เธอจงพยุงให้ฉันนั่ง กระทำโอกาสให้ฉัน พระภิกษุหนุ่มนั้นพยุงให้พระเถระนั่งแล้ว ก็ออกไปข้างนอก พร้อมกับการออกไปข้างนอกของภิกษุหนุ่มนั้นแล พระเถระได้บรรลุพระอรหันต์แล้วได้ให้สัญญาด้วยการดีดนิ้วมือ สงฆ์ประชุมกันแล้ว เรียนว่าท่านขอรับ ท่านทำให้โลกุตตรธรรมบังเกิดในเวลาใกล้จะมรณภาพเห็นปานนี้ ชื่อว่าท่านได้กระทำสิ่งที่กระทำได้ด้วยยาก พระเถระตอบว่านี้ไม่ใช่สิ่งกระทำได้ด้วยยากดอก อาวุโสทั้งหลาย ก็แต่ว่า สิ่งที่กระทำได้ด้วยยากมากฉันจะบอกแก่เธอทั้งหลายคืออาวุโสทั้งหลายนับจำเดิมตั้งแต่เวลาที่ฉันบวชแล้ว ฉันระลึกไม่ได้เลยว่ามีกรรมที่ฉันกระทำไปด้วยความไม่รู้โดยไม่มีสติ ฟังแล้วเป็นความมหัศจรรย์ของบุคคลผู้มีอินทรียสังวรและสำรวมระวังด้วยอินทรีย์ทั้งหกทวารนะคะรวมทั้งปัญญากล้าจึงจะสามารถรักษาการสังวรระวังในศีลได้อย่างบริบูรณ์อย่างนี้ท่านจึงบอกว่าเมื่อท่านมีอินทรียสังวรบริบูรณ์มีศีลที่บริบูรณ์นั้นแหละการเจริญสมถะและวิปัสสนาควบคู่กันไปเป็นเรื่องไม่ยากเพราะเมื่อบุคคลใดที่มีอินทรียสังวรที่บริบูรณ์แล้วสุจริตสามย่อมบริบูรณ์เมื่อสุจริตสามที่บริบูรณ์สติปัฏฐานสี่ย่อมบริบูรณ์การเจริญโพชฌงค์เจ็ดจึงเป็นเรื่องไม่ยากสำหรับท่านเหล่านี้และวิชชาและวิมุตติจึงบริบูรณ์ได้ค่ะ ค่ะเราก็ได้ฟังแล้วซึ่งความหมดจดและความแกล้วกล้าในการประพฤติตามคำสอนในเรื่องของศีลกุศล และที่สุดนั้นจึงก้าวมาสู่สมถะและวิปัสสนาบริบูรณ์ด้วยโพชฌงค์เจ็ดเป็นเหตุให้เข้าถึงวิชชาและวิมุตติค่ะ ฝ่ายพระสังฆรักขิตเถระผู้หลานของท่านก็ได้บรรลุพระอรหันต์เหมือนอย่างเดียวกันในเวลามีพรรษา50ชนี้แล ภิกษุใดถ้าเป็นผู้มีสุตตะน้อยทั้งเป็นผู้ไม่ตั้งมั่นอยู่ในศีลบัณฑิตทั้งหลายย่อมจะครหาภิกษุนั้นได้โดยศีลและโดยสุตตะทั้งสองสถาน บุคคลที่จะตรัสรู้ได้นั้นไม่ใช่มีศีลดีเพียงอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราฟังแล้วก็รู้ชัดใช่ไหมคะว่าปริยัติที่ถูกต้องถูกตรงนั้นเป็นบาทฐานที่สำคัญสูงสุดในการเจริญต่อนั้นหมายถึงการเจริญเข้าสู่สมถะและวิปัสสนาค่ะ เพราะฉะนั้นการตรัสรู้ตามนัยยะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นหากบุคคลใดไม่มีสุตตะเพียงพอแล้วก็ไม่สามารถที่จะตรัสรู้ได้ไม่ว่าจะดำรงมาซึ่งกุศลศีลอันประณีตเพียงไรค่ะ ภิกษุใด ถ้าเป็นผู้มีสุตตะน้อย แต่เป็นผู้ตั้งมั่นดีแล้วในศีล บัณฑิตทั้งหลายย่อมจะสรรเสริญภิกษุนั้นโดยศีล แต่สุตตะย่อมไม่สำเร็จแก่เธอค่ะ ซึ่งในข้อมูลตรงนี้จะเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะว่าเมื่อมีสุตตะที่ไม่บริบูรณ์ ย่อมหมายถึงว่าท่านนั้นก็ไม่มีโอกาสที่จะแทงตลอดในอริยสัจสี่ได้ค่ะ เพราะสุตตะนั้นเป็นที่ตั้งของการเจริญกุศลที่ต่อจากศีลกุศลคือสมถะและวิปัสสนานั่นเองค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ